สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณภัทรก้อนตาล อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/3 เลขที่ 1 โรงเรียนอนุบาลสกลนคร วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันครับ คือเป่าลูกโป่งด้วยผงฟู หรือเบกกิ้งโซดา อันดับแรกเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ 1. ลูกโป่ง 2. เบกกิ้งโซดา หรือผงฟู มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตมีฤทธิ์เป็นด่างครับ อันดับ 3 น้ำส้มสายชู มีฤทธิ์เป็นกรด อันดับ 4 ช้อนตวง อันดับ 5 กรวย อันดับ 6 ขวด 750 มิลลิลิตร อันดับ 7 สีผสมอาหาร เรามาทำการทดลองกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เทน้ำส้มสายชูลงในขวด ประมาณ 150 มิลลิลิตร ขั้นตอนที่ 2 เทเบกกิ้งโซดาลงในลูกโป่ง ขั้นตอนที่ 3 หยดสีผสมอาหารลงในขวด ขั้นตอนที่ 4 เอาลูกโป่งครอบบนฝาขวด เรามาสังเกตผลการทดลองกันเลยนะครับ จะเห็นว่าลูกโป่งค่อยๆพองตัวขึ้น เนื่องจากเบกกิ้งโซดาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าอากาศทำให้ลูกโป่งพองตัวขึ้นสำหรับการทดลองนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ